Infinix Hot สามสิบ BOOYAH NOW
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT Fast กันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองกล้องครับ Infinix Hot สามสิบ นะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ Infinix Hot สามสิบ มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus อ่ามีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับอ่าแล้วก็ให้แบตมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ครับอ่าเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็นชิป gaming ด้วยครับ ใช้ชิป gaming Helio จี แปดสิบแปด นะครับ อ่าให้แรมมาที่แปดกิก เพิ่มแรมเสมือนได้ แปด เป็น สิบหก เลยครับ โอ้แล้วส่วน ROM ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จัดเต็มมากนะครับ ในราคาเท่านี้นะครับ แล้วช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ เรามาดูรูปถ่ายกันก่อนนะครับ รูปแรกนะครับ เป็นรูปเซลฟี่ฮะกล้องกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ อ่า เรามาดูรายละเอียดนะครับ กับนางแบบตัวอ่าคนนี้นะครับ อ่า เห็นได้เห็นได้ว่าเขาจะมาแบบ อ่าสวยสวยสวยเนียนๆเลยครับ กล้องหน้าเขาแล้วก็มี เอ ไอ ให้ด้วย มีตัวใหม่ด้วยนะเมื่อกี้นะ เอ ไอ ของเขาจับมือกับ Free Fire นะครับ มีตัวละครตัวใหม่ของ Free Fire นะครับ แล้วก็นี้เป็นภาพหลังครับ กล้องหลัง อ่า เป็นฮะความเบลอของหน้าชัดหลังเบลอครับ สวยงามครับ น้องนางแบบก็ทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็สวยงามครับ กล้องเขาดีมาก ยอมรับครับ อ่า นี่ลองดูพวกของกินบ้าง เป็นผลมงผลไม้นะครับ เป็นส้ม มีทุเรียน อ่า ให้สีสันที่โอเคครับ เป็นธรรมชาตินะครับ อ่า สีสันสวยงามธรรมชาตินะครับ ไม่จัดจ้านมากเกินไปนะครับ เห็นแล้วก็ อ่า อย่างอาหารการกินที่ถ่ายมานี้ก็สวยงามครับ อ่า ใช้งานได้สวยงามเลยครับ อ่า ส่วนนี้ก็เป็นหน้าชัดหลังเบลอครับ ก็เขาเบลอเบลอพอสมควรแต่เบลอไม่เยอะมาก อ่า อันนี้ก็เป็นไส้กรอกลูกชิ้นมีปลาสีสมจริงมากครับ อ่า สีไม่เพี้ยนนะ สีสมจริง แต่ถ้าจะให้ฉูดฉาดกว่านี้เราก็ไปปรับแต่งเอาได้นะ อ่า ไปปรับแต่งเอาได้ ดูแล้วก็ไม่เวอร์วัง อ่า
ทดสอบกล้องหลัง Infinix Hot สามสิบ
รีวิวถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนครับ กับ Infinix Hot สามสิบ อ่า จากฟ้ามืดกลายเป็นฟ้าสว่างเลยครับ
ทดสอบกล้องหน้า Infinix Hot สามสิบ
อ่า ถ่ายกล้องหน้าตอนกลางคืนครับ ฟ้าสว่างเลย โอเค Infinix Hot สามสิบ นะครับ เรามาดูภาพถ่ายตอนกลางคืนนะครับ อ่า ภาพนิ่งนะครับ เป็น เอ ไอ Cam อยู่ทางด้านขวานะครับ ส่วนประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายครับ เห็นความอิ่มแสงของด้านซ้ายแล้วภาพเก็บรายละเอียดได้ดีครับ อ่า ด้านซ้ายเป็นประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ ส่วน เอ ไอ Cam ก็ อ่า พอใช้ได้นะครับ ถ่ายตอนกลางคืน แต่ก็ผมว่าด้านซ้ายดีกว่า ก็คือประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ เอาละครับ เราก็มาสรุปผลในการทดลองถ่ายภาพดูนะครับ กับ Infinix Hot สามสิบ นะครับ ส่วนของกล้องหลังนะครับ ผมให้ดีเลยครับ ใช้ได้ครับ ในราคาเรทนี้ครับ ผมให้ดีเลยครับ ได้คมชัดสมจริงนะครับ สีไม่เวอร์วัง ภาพไม่ได้ว่าสดใสฉูดฉาดมากเกินนะครับ เป็นธรรมชาติครับ ส่วนกล้องหน้านะครับในการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่งก็ให้ผิวที่เนียนสวยนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดี ส่วนส่วนวิดีโอนั้นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังผมว่าพอใช้ได้ อ่า พอใช้งานได้แต่ไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นะ ก็ยังสั่นเยอะอยู่เพราะว่าในเรทราคานี้เขาไม่ให้กันสั่นมาละครับ เอาละครับ ในเรทราคานี้ผมก็ว่าในการถ่ายภาพและวิดีโอก็จัดว่าโอเคแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับภาพนิ่งก็สวยงาม ภาพวิดีโอก็พอใช้ได้นะครับ ใครสนใจอะไรหรือเพิ่มเติมหรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ยครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ เอาละครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ